เอาไว้จะจบคลิปวันหนึ่งนะี่เนาะลืมถามทั้งอ้ายเพิ่นพี่นองง้องเลยหามองเงินมอบคันไม่เปิดแล้วเลยก็คือว่าเมื่อนั้นส่วนน,งงนะน,น้องหลาไปต่อยาพี่น้องเอ้เนาะอยู่เชโน่เพื่อนแหล่น้องหลาชวนบนเข่าพี่น้องแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปอีอย่างเนาะหลากระชวนบนเข่าซื้อพี่น้องเลยไอ้ายเป็นนันโรคประจำตัวแบบใดอ้าเนีาะเป็นเมื่อยเนาะเป็นเมื่อยเป็นน้ำแบบกำลังอัพสีดแน่เนาะแล้วก็ หัวใจเลยน้องล่ะแบบแบบมีเมื่อยเป็นแบบอามักขลังอัพเซฟแล้วก็เมื่อยบอกโควใจเนี่ยบอเก็บกับโ้ใจครับบอเต้นพิจังว่าแบบนั้นะครับำ่างเท่ากัน สบายดีพ่อพี่น้องกันอีกเคนหนึ่นนงเยอพี่น้องเนาะที่นี่กำมาต่ออีกที่สองพี่น้องเลยกำลังตัดตัดเล็กๆตัดท่อนๆอยู่เอาเวดไมพี่น้องคือในใส่มามเอาเวนไหมเพลินแน,น่ <c oughs> เร่งมได้อันจหลันจะจังไได้รอเนาะอ๋อพี่น้อง้นองกระองนี่ขึ้นูสูงแค่น่ะอคอยได้เลยถอยท้องเนอะดูสูงแค่พี่น้องไอ้ฟู โอ้โทแผ่นมาแผ่นอีกต่อไปเอาสังสีอีกบอโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวน้องหล่าสิเอาสังสีเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะ よし。<laughs> เห็นได้ป่าอะไรตอกแหงคนบ่าตอกตะปูปะะ่าแหละตะปูมันพื้นต้อลงลุ่มตอกดันกลับอันนี้ตะปูอยู่อ่าทั้งนั้นแหละขอเลยขอเลยเดชเกดอไไรขึ้นบ้างกะหน,นาำแล้ว สองแผ่นเนาะหายอีกสองแผน่นจบสี่แผ่นพี่น้องเลยเดียวพี่น้องไงเนาะหาฐานทางนี้อัน อไอหมานพขาดิพี่น้องเลยทางเอื้อยเออเนาะทามทางนี้อันไอหมานว่าไอหมานเนี่ยม่ยู่พี่น้องเลยอาว่าน้องหลาก็มีการมอบขายยางชักยางพี่น้องเลยล้อลุ่นล้อสนกำกันพี่น้องเลยเนาะอาว่าน้องหลักคืมอบยางเนี่ยช่างไอหมานเท่าพี่น้องเลยอ่าตอนนี้ช่างไอหมานจะมีขายกันในบ้านมิวเข่าไปยังพี่น้องเลยตัวฐานขอบฐานกระตานี่แหละก็นาในเนาะประมาณนี้แหละเนาะตอนนี้ก็ยังรอคนมาอยู่พี่น้องเบิ่งเขาน้องตะช่องหาเห็ด ฆ่าก้อนพี่น้องเลยเยผื่อผนมานั่นคือหามาเบึงมาลุ้นนำกันพี่น,อน้องว่าผลยังคิได้ฮักยังพี่น้องเลยเนาะใจพี่น้องเลยหาหาตงไหนซีมีการมอบให้พี่น้องเลยจะซีมอบยังมาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ À tôi chừng đấy <laughs> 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 oh. <h roadmap> là nó nón tọc rồi bọn à Ôi, vật sàng như bóng mạc vậy đó ngươi Này nhìn bà, khuôn mây, khuôn เคยก็มยีกัอมแลยหัเปบเคว่าทซียนนะเนาะยังับสังกรซีได้บ่ไหนเนาะเีทองชิ้นโยนไทยได้ฮะพอทอยก็เลยเอาเ้อมุ่งก่อนยังตกก็ได้มุ่งก่อนก็ได้มเลยไปพรมเนียวลงมาตกพีก็ได้นักล่านมีอยู่ ยืดตอกเลยก็ได้พอดีพ่อเลยแหละแผ่นเดียว พอด,ดีใส่แผ่นนีกับพ่อแล้วพอดีง่ายมบกเลยพอพอ,พอพอแ้วสำนึกอะจับเด้อถวทยทองเด้อลมผัดไปหาเด้อหยุดอยู่ทางใต้ซ้ำลมแห้งหลายหิง้งหิ้งห้ไอ้มันล้มนีนะ ทางไอ้พนลงมนันอีก่อนพี่น้องเยไงผัวมีเวียก,นยก,กนเยกนาะล้มกระเพิ่นคือว่าทางแม่เพิ่นว่าเอาเงินอันนั่นนี่พิ่นเอาไว้ให้อ้ายพนเหตุยังพ่อไว้ทายสวนทายสวนบ่พ่ออยู่บ่พี่น้องเไยเนาะเพราะว่าเพิคือใช้จ่ายมือมือไปไปเอาอันนั้นก่อนแล้วเออเสร็จไม่เออน มาเจ็แทนเรามาตัวแทนพันมาตัวแทนมาเจ็ดแสนบออ่าเอาเออไม่งั้เพิ่นซื้อยาบ่พี่น้องเลยเพิ่นซื้อยาก็บ่เพิ่นเป็นนิยังก็พี่น้องเลยจักบูหูน้ำพิ่นเนาะโดยรูประจำตัวจับกระดูกอย่งบูหูเกกันเนาะอ เี่ได้เวลาไทยแล้วแมนเห็ดหัวยยังแลกกับคนที่ได้ไทยแล้วบ่นี่โอ้ไทยเริ่มปลูกมันแล้วเนาะไทยไว้กระห่อนยาวได้ผลปลูกปลูก okay. มันสเปดเดือนได้ก็พอผลเริ่มปลูกมันเดือนสเปดค่อยบอสตอนนี้ก็ับผู้เริ่มกลดผูเริ่มกลนแล้วน้ำมันกันเนาะยังไงน้ำมันเดียวน้ำเงนแล้วน้ำป่าอ๋ออในนี่บ่ Ồ Rồi nó khắc chế nó bừng mắt mày. nha tôn rồi nó. A này. True lang bóng. Doi rồi, rồi khắc anh nó. anh thằng này anh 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 Rồi anh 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 À, anh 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 mát thằng này อ่าเพิน่นว่าสิไปเข้าห้องน้ำหรือว่าจังได๋นี่เนาะโอ้จังได๋พี่น้องสิไปใช้อ้ายนะ่ะเข้าห้องน้ำบ่หรือว่าอะไรอ่นบ่โอ้พี่น้องเอ้ยมาเล่นถักใครเล่นมาให้เพิ่นก่อนอ่าทุกสวัสดีได้เด้อสสวัดีน้พี่น้องเอ้ยโอ้หมดหดเอ่าตอนนี้เลกิกการชิ้แจงแล้วพี่น้องเลยทั้งอันมุ่งลังคาเพิ่นกตทั้งแม่เพิ่นนั้นเลี้ยงพี่น้องฝากเงินมา เอาไว้อ้นีต่อยาหรือว่าอย่างไรพี่น้องเลยเรววาเพิ่นว่าไว้ให้อ้ายไทยสวนมันนะพี่น้องเนาะหาเดี๋ยวน้องหลับอ่านับเบิ่งเงินก่อนพี่น้องเลยเพิ่งเอาให้เท่าอะไรนาะพี่น้อ,นนองเนาะฮะหลังน้องแก่ใช้แปนะ้นเนาะแม่นตัวนั้นเพิ่นเอาภัพเอาแป้นแหน่้อมตัวเนาะโอ้นะของแท้เลยเนาะของแท้แล้วตัวนั้นตัวนี้ยังของปลอมเนาะเลยเลย ตั้งช่องเพื่อนหนุ่สทยรีสฮะตั้งตั้งช่องยูทูบวะเออตั้งได้ตั้ได้ไหมสีไยน้องลามีน้องลาไปป้าเลยสีสีก้าวเดียวโดยโดยดยโดยเดียวว่างๆกอนน้องลาเลาเอาเวียดนี่ก่อนเดียวน้องหลาตั้งให้เพิ่มตั้งแม่เพิ่นให้ น้องลายพี่น้องสองแสนถัวมาเนาะแย่างนี้นนับว่าไว้ก่อนของสุดตัวน้องลายเองโคตรน้องลายไม่เซ็นค่ะห,หาเซ็นหาเนาะใบห,หนึ่งเก็บระเบิในกระเป๋านี่แล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวบเบิ้งเงินทางอ้ายเพิ่อนก่อนเท่าไหรเนาะเด้อห้าสิบแสนหนึ่งสองแสนสามแสน สี่แสนห้าแสนปุ๊บเจ็ดแสนพี่น้องเลยอา่ทาทั้งแม่เพิ่นฝากมาให้ทั้งไอ้เพิ่นอ่าเป็นจำนวนเงินเนาะอ่าเจ็ดแสนกี่พี่น้องเลยอา่ากับเงินอ่าที่เหลือซื้อ,อยังพี่น้องเลยอันเครื่องของกินในมื้อนั้นอะไรพี่น้องเลยเนาะน้องหลักก็ไ่ได้มอบให้ทั้งไอ้เพิ่อนหัวมันคำแล้วมื้อนั้นก็ได้มื้อกินข้าวปุ้นนะั่นแหละพี่น้องเลยอ่าก็ ทำไมใหม้อไผ่ตั้ง่ายเพิ่นทีหลังบัดนี้เนาะอ่าตอนนั้นก็บวัสิถ่ายมอบให้เพิ่นพี่น้องมันคำก็เลยกลับไปบ้านก่อนขั้งหล่ะก็ได้พี่น้องเอราไงก็เป็นจํานวนเงินก็เป็นของอ่าทางแม่ใจดีได้เด้อหนับมึงรู้นะบ่แม่นน้องหล่ะนับโกงไวจักหนับมึงเด้อ700,000พี่น้องเพิ่นให้ทางน้องหล่ะส0 0 0 0นกีบพี่อนเราไงเนาะได้แต่ว่าน้องหล่็ครบแล้วนดครบบ่โอ้ว่า ว่าปเสื่อใจว่าไรได้น้องหลานน้องหลานรักเอาไปกินได้เสื่อใจน้องหลานเลยเลยฮะพี่น้องเอ๋อค่ว่าสุดท้ายนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากทั้งอ้ายเพื่อนอุ้ยใช่ให้พ่อในทั้งแม่จะดีเพื่อนก้อนพี่น้องเอ๋เนาะเดี๋ยวน้องหลานจะเป็นคนหนุบมือเดี๋ยวน้องหลานจะอุ้ยพ่อให้เพื่อนคือการให้ทั้งอ้ายเพื่อนอุ้ยพ่อก้อนพี่น้องเพราะว่าทั้งอ้ายเพื่อนก็เป็นผู้ใหญ่พี่น้องเอ๋เนาะนะบคุณขอบคุณเด้อแม่ที่ช่วยเงินลูกในมือนี่เนาะ ลูกกรวไทยดินเน่ยนะแม่ว้ลูกพัง้พักหยาแ้นั่งหลานาะตปั่นปุ่มั่างนั้ละมันปุ่ก้อยนั่หละโดยก็ให้แม่มีสุมีสุมีไสเนาะมีสุขภาพแข็งแขรงนนา่งนะโดยล้เพินได้เงินมื่นนอนตื่นในเพินได้เงินแสนนั่งหล่ะโดยมีสุขภาพแข็งแล้นั่งหลานาะโดยสาธุน้องพ่อนเนาะ มันทางงานคน,นใช้เพราะนั้นทางแม่แล้วพี่น้องเลยเง,งานินคนหายน้องลาพี่นออ้องเลยอันอยังก็พี่น้องเล้ค่าเลี้ยงเยียวยางอลไรพี่น้องเลยเนาะคนหายตื้อมีพี่น้องเลยเป็นสองแสนกีีพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวน้องลากไปฝากอันขอบ,บุญขอบคุณทางแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเด้อแม่ขอคอยแม่อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บไว้ได้ความไข่ไว้มี ปรารถนาสินใดก็ขอให้ได้ดังมโนโรมบทใด้มีคนไปจนลูกไส้ผลจะเจ็บที่เจ้าชาได้คนชาไข่ให้เจ้าตอนี้ไปมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อชาทอ่ะโอเคพี่นองงนะ้องเห็เนาะอ่าสำรวจที่นี่ก็น้องเฉลามขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลยาน้องหลาก็ดีใจดีใจว่าก็ดีใจดีใจท้จายพี่น้องเหนะ็นเนาะอ่ะสำหรับที่นี่ก็น้องเฉลามไปแล้วพี่น้องเหนะ็นเนาะโดยสบายดี่พอยพี่น้องกันกเบ้อสุดขั้สุขคนพี่น้องเหนะ็นเนาะโดย วัน like. ้องวันจะจบคลิปอันหนึ่งนี่เนาะอ่าลืมถามทั้งไอ่เพิ่นพี่น้องเลยหามองเงินมอบคันไม่เพิ่นแล้วแล้วก็อ่าคือว่าเมื่อนั้นส่วนน้องหลาไปต่อยาพี่น้องเลยเนาะอยู่เชโน่เพื่อนแหล่น้องหลาช่วยบนเข่าพี่น้องแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปอีกอย่างเนาะนหลาก็สชวนบนเข่าซื้อพี่น้องเลยอ่ไอ่เป็นโรคประจำตัวแบบใดไอ่เป็นเป็นเมื่อยเนาะเป็นเมื่อย เป็นน้ำแบบมลังอัพเสพแน่เนะะาะแล้วก็หัวใจอะไน้องหล่กแบบอยากมึนแบบเมื่อยเ,เป็นแบบอามักขลังอัพเสพแล้วก็มึนเมื่อยบอกหัวใจเนี่ยบอเจ,จ็บกับหัวใจครับบอกเต้นพิดจังหวะแ,แบบนี้น,นะครัแบบากาล้างเถอะก็มื่อยแล้วก็กเมื่อยน้องหลันกน่าจะยังไงเนาะพี่น้องเอ้ยน้องหล่กก็ยังบมฮู้เนาะคือว่าไม่ไปกับท่านหันได้แปลว่ายาแม่นถ้าเขาอันขาดยาถือว่าบ่ได้บอ ขาดยาป่ไรเนาะพี่น้องเนีดนอันตรายอยู่น้องไหนมันอ่าเกิดอันตรายได้พี่น้องเลยเนาะเพราะมันเป็นโรคแบบอ่าโรคหัวใจแบบฉีพี่น้องเลยจะว่าอย่างไรพี่น้องเลยเนาะนาเิแมนบอกมันอ่ามันเป็นแบบเสียงดังในโบไร่บอกจะว่าอย่างไรอ่ะมันก็โทกกับเสียงดังแล้วมันอยากหัวใจแบบเต้นเลยเนาะเสียงดังอ่านาเชเมนก็หัวใจเต้นพี่น้องเลยือว่าเป็นอย่งไรพี่น้องเนาะ หาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอันคอมเมนต์มาเบิง่งเด้อพี่น,อนอ้องเนาะหามาบอกทางน้องหลานให้หามีวิธีแก้บอกพี่น้องไงตอนนี้ก,ก็ไม่แต่ซื้ออันยาพี่น้องเนาะหาซื้อยากินตลอดกินตลอดคู่มือว่า้กินจะเอามามันก็นได้แต่หาวันนั่งวันนั้นมีแต่หาวันเดือนมือนั่นหาวันนึงยาตัวซื้อมานั่นบอกหามื่อเบิสอัเอนเป็นมูมมลาคา่าซื้อเท่าไหร่เจ็ดแสนบ่ เออมือ่อไหรมานะ่ยหกแสนหกแสนหกแสนหาพี่นอ้องหกแสนหาเมต้องถือว่าเขากินตลอดรีร้อนนี่เนาะเป็นจัดเป็นงงสุดใช่ห้อเล่าจะเป็นจัดเป็นสุดให้เลยสุดละมเมอแบบนี้เนาะ,ะสุดละเมอ<น>ถือว่าแพงพอสมควรพี่น้องไงอย่าเนี่ยเนาะ,ะถ้าเข<ม>าบ็กินกับว่าบไรพี่น้องเลยถ้ามีอันพลอยพี่น้องหู้กับเกี่ยวกับพญานาคไอ้เพื่อนพี่น้องเลยวิธี หักษาก็แม uh ่นมาบอกน้องหลานเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนางหลกบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยมันเป็นแบบอาโรคหัวใจประมาณนี้แหละพี่น้องเ่ว่าเพราะว่ามันนกระทบกนกับอ่าเวลาเสียงดังอีหยังล่ะเป็นเมื่อยเนาะเป็นเมื่อยแล้วก็เกิดเมื่อยขึ้นมาพี่น้องเอ้ยแบบว่าเสียงดังอันนพี่น้องเอ้ยาแซบเลยน้องหลานโดยอืมกํานั้นกินข้าวอีหยังก็บ่อยากแบพุ่นแลเนาะมาได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยังไดพี่น้องกันเนาะน้องหล่าก,ก็ยังอ่าู้จักพี่น้องในพวกอ่าน้องหล่าก,ก็ยังหนุ่มยังน้อยพี่น้องในหาไปว่าบ่เคยพบอ่าแบบนี้พี่น้องในเนาะน้องหล่าก็ได้เป็นเรื่องงานพยานอย่างน้องหล่ายังบ่ค่อยพูดอนไรพี่น้องในทำนี่การปิดปากกันอาน้องหลา่าบ่พิดกับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะไปสำหรับที่นี่ก็น้องเซลา ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะโดยสบายดีอีกคือ่หนึ่งพี่น้องเนเนาะสบายดี